สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะช่องภูผาชัย ชาแนล โอ้โห เฮ้ยทำไมไม่เปียกอ่ะ
จะเกินนะนะ
จะเกิดจะเกิด <laughs> โอ้โห น้องเชอ มาแล้ว อืม สนุกเลย นะครับ เฮ้ยคนเล็กไม่ได้เล่นนะ
อะไร
ฮะจับโยนลงไปเลย
จะลงน้ำ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ได้เล่นทั้งวัน พรุ่งนี้หนูเล่นทั้งวันเลยสองวันเต็มๆ เล่นทะเลทั้งวันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวได้เล่นทะเลทั้งวันจนเหนื่อยเลยแหละ อ่า นี่มาแล้วนะครับนะ ดูที่ว่าจะเล่นเล่นอะไรกันต่อนะครับ เครื่องเล่น ยังมีเครื่องเล่นต่อ ลุงกับป้าก็นั่งพักผ่อนไปในตัว โอ้โห <laughs> ต่อเหตุต่อเหตุ โอ้โห เล่นเห็ดเหาะ อ่า <laughs> ยังยังไม่ครบเหรอ โอ้โห
ยังไม่คุ้มหกร้อยยังไม่คุ้มหกร้อย
<laughs> เห็ดเหาะ <laughs> เล่นเห็ดเหาะนะครับ อืม เออ
ตัดต่อคลิปตัดต่อคลิป
แต่ต่อครับนะช่วงนี้ได้ร่มไม้ครับ ช่วงเที่ยงได้ร่มไม้ โอ้โหนู่นน่ะ แรงสะเก็ดน้ำครับ นู่นครับ น้ำปลิวมาถึงนี่เลย นี่ นี่ครับ ดูน้องน้ำมนต์ว่าจะเล่นน้องน้ำมนต์จะไปเล่นเห็ดเหาะนะครับ โอ้โห นะสนุกสนานเลย
มาครับเดี๋ยวเราไปเล่นที่ต่อครับมา
นี่นี่เขาเครียดมากเลยลูก
เออ
เขาเครียดมากเลย
อ่าต่อเลยครับ ไปเห็ดเหาะ <laughs> ต่อเลยครับ ร้อน เออ วันนี้จะเป็นเครื่องเล่นอีกหลายอย่างนะครับ จริงๆมันมีช่วงเวลาที่ต้องแสดงด้วย stand-in ก็มี นี่ อันนี้รถไฟนะครับ รถไฟรอบๆนะฮะนั่งรถไฟฟังรถไฟฟ้ารอบๆเอ่อดรีมเวิลด์ นะครับ ผมว่าจะจัดให้ลุงนั่งเรือไวกิ้งอะลุงบอกไม่เอานะ <laughs> เพราะว่ารถไฟเหาะจริงๆมันยังไม่เท่าไหร่นะแต่เรือไวกิ้งอ่ะมันน่ามันมัน work ไอ้มันจะดูกว่าดูกว่ารถไฟเหาะ นะครับ นะ เหรอ ไปนั่งอะไรอ่ะ อ๋อเออนั่นแหละไวกิ้งอ่ะมัน work กว่ารถไฟเหาะ เพราะมันใช้แรงเหวี่ยงเป็นตัวตั้งไง น้องน้ำมนต์น้องน้ำมนต์นั่งแล้วเหรอ อ๋อ แล้วคนเล็กอะไม่เอาขึ้นเนี่ย ฮะ อ๋อหนูได้แต่ดูค่ะ <laughs> คุณนี่ค่อยลงทะเลลูกทั้งวันเลยทะเล อ๋อใจจาริสโก้อะ ยู เอฟ โอ คนที่นั่งอยู่บนจานยืนอยู่โดยที่ไม่ต้องจับเนี่ยถือว่าฝีมือนะมันเคยมีนะ โอ้ยหนอลืมไปโอ้ยหนอโอ้ยหนอครับ นี่ตรงนี้จะเป็นที่ที่ใช้นะครับในการแสดง stand-in นะครับนี่ นะครับลุงไม่รู้นะเนี่ยตรงนี้มีการแสดง รอบบ่ายนะครับ เมื่อกี้เมื่อกี้ไปลงไอ้นั้นมาแล้ว อันนี้ทอร์นาโดนะครับ แจมน้องน้ำมนต์มาเล่นนะครับนะ
โอ้น้องน้ำมนต์จะเล่น
อ่ะพาดูบรรยากาศนะครับ ทอร์นาโดนะครับทอร์นาโด ดูว่า ใครจะอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ อ่าตอนนี้ต่างคนต่างลุ้นทอร์นาโด นะครับนี่ น้องน้ำมนต์บอกว่าจัดมาเกือบทุกตัวแล้วนะครับ นี่น้องน้ำมนต์มาแล้วนี่ นะครับ
เล่นอันเนี้ยผมไม่เล่นนะผมไปเล่นปลาเป้า
น้ำมนต์บอกผมไม่เล่น <laughs> ผมเปลี่ยนแล้ว <laughs> น้ำมนต์บอกไม่เอาแล้ว <laughs> อ่ะ
พี่โอมเล่น
โอ้โห
ไม่เรามีแบบนี้อยู่แล้ว
ไปแล้วนะครับทอร์นาโด กำลังรายงานตัวคนขึ้นนะครับ ต้องเอาใครละ เอาอาเธอร์นี่แหละ อาเธอร์จะขึ้นอะไร อาเธอร์จะขึ้นทอร์นาโดเหรอ อาเธอร์อาเธอร์จะขึ้นทอร์นาโดเหรอลูก ผมอยากขึ้นทอร์นาโดครับ หรือไม่ก็รถไฟเหาะ ผมชอบมากเลยใช่ไหม ผมอยากขึ้นทอร์นาโด ร้อนไหมครับลูก ร้อนไหม โอ้พัดลมเย็นด้วยโอ้ยพัดเย็นเย็นพัดเย็นเย็น พัดเย็นเย็น พัดเย็นเย็นพัดเย็นเย็น เย็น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  <laughs> จริงๆมันมันร้อนข้างหลังมันมันมันไม่เปิดไงมันไปติด อ่ามันติดติดไอ้ตัวเนี้ยแล้วมันเอออย่างเงี้ยมันจะเย็นอ่ะเย็นแล้วเมื่อกี้มันนิดเดียวเองเออมันดูดอากาศตรงนี้เข้าไป อ่า อาเธอร์อดใจไม่ไหวแล้วอาเธอร์จะลุกขึ้นไปนั่งแล้ว อาเธอร์อดใจไม่ไหวแล้วใช่ไหม เออ โอ้โหไปแล้วนะครับนะซีไปแล้วครับนี่น้องๆนะครับ กับคุณยูไปแล้วนะครับ นะแกรนด์แคนยอนเดี๋ยวเราได้ดูกันนะครับ อ่ะ อะมัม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 อะมัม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  อ่ามีเสียงด้วยเหรอ เฮ้ยมีเสียงด้วยมีเสียงด้วยเนี่ย นะครับก็เป็นความสนุกสนานนะครับนะช่วงรอรอน้องๆกำลังขึ้นไปเล่นแกรนด์แคนยอนนะครับนะ ไปเล่นแกรนด์แคนยอนอยู่เดี๋ยวก็ลงมานะครับนะ อ๋อทอร์นาโดก็มีคนเล่นอยู่นะครับนะแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็ไปเล่นโอ้ไม่เป็นไรฮะ <laughs> ผมไม่ได้เอายาดมกับยาหม่องมา <laughs> นะ โอ้ไม่มีหนักเลย เอาเลยแกรนด์แคนยอนนี่แหละก็สนุกแล้ว นะครับคนเยอะนะครับวันนี้วันวันหยุดด้วยแล้วอากาศร้อนช่วงปิดเทอม นะ ก็รอ ดูที่มันแบบ ยังเหลือเหลือเครื่องเล่นอีกเยอะนะครับที่ยังไม่ได้เล่น นะครับยังยังยังเหลืออีกเยอะ นะครับเดี๋ยวเรารอดูรอลุ้นกันนะครับนะ เอฟ ซี ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ